เชี่ยซุปเปอร์เซ็ก เอื้อ ยอมแพ้ได้เหรอวะ โหดเกิน สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อกันกับ Roblox นะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงเพราะว่า เจ็บคอนะครับ ไม่ค่อยสบาย เพื่อนผมมาแนะนำมาเกมหนึ่งครับ เกมต่อยมวยมันก็เป็นเกมนี้เห็นเขาว่าเขาเดือดไหนลองไปดูหน่อยสิ
Okay.
เล่นไงก่อน อันนี้ซัดกันอยู่ เชื่อแล้วผมไปต่อยกับใครเนี่ย บล็อกโห ultimate โอ้โห โอ้โห อาจ้า เออ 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 อืม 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 เออ เอาวะ ก็พอมีเชิงอยู่ เฮ้ย มันทำอย่างนี้ไงอะ โกงละ เฮ้ย มันเชิงไงอะเอ้ย โดนตบอ่ะเพื่อนๆช่วยด้วย โอ้ ultimate วะ ultimate วะ เออ นี่ uppercut เป็นไง เป็นไง อ่ะ หงาย หงาย หงายเลย เออ เมา เมา เมาหมัดดิ เมาหมัดดิเนาะ เฮ้ย ทำได้ไงโคตรเท่ เฮ้ย อยากทำได้บ้างอ่ะแต่แวงเงี้ย มาถึงเราเจอเดือดเลยวะ มันไม่ใช่เกมแบบเกมตบเด็กอะเนี่ย เอาดิ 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 เราก็ทำเป็ดแล้วดิ ไอ้จึงจริงจริงนี่คืออะไรวะ จริงจริงอ่ะ ผมจะรอแชร์สี่นะ มือต่อยซี่โครงหักเลยเวน เฮ้ย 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 บล็อก บล็อก เฮ้ย เอา เฮ้ย หายไปไหน <laughs> โอ้ ถามจริง KO เลยเหรอ ไอ้เชี่ย โหดเกิน Full Style Spin เราได้อะไร สไตล์อะ สไตล์คืออะไรเกมนี้ Fight Style เงี้ยเหรอ อุ้ย Trickster เชี่ยโคตรเท่ Trickster นี่ก็จะเป็นสายที่แบบว่าเหมือนแบบว่องไวกระฉับกระเฉงนะครับ เราจะบล็อกไม่ค่อยดีแต่เราจะ เคลื่อนตัวได้อย่างคล่องแคล่ว
Okay.
ลองดู สีม่วงก็แจ๋วอยู่นะ เอ๊ะ ลองส่งไปได้สีม่วงดีกว่าเพื่อน เรามันสาย อุเชี่ยนึกว่าทอง เรามันสายนี้อยู่แล้ว กาชา กาชาซิ่ง โอ้โห แฮมเมอร์ ไม่เอา ไม่เอา สีม่วง สีม่วง อ๋อ สีม่วงมา อ๋อ ม่วง โอ้โห ขอม่วงนะครับ เดี๋ยวเราเหลือน้อยๆกัน ถ้าได้สีฟ้าก็เอาแม่งสีฟ้า โจเขียวสรุป ไปซัดกับคนดีกว่าในห้องว่างๆอยู่เอ้ยเนี่ยนายมาเลย มาวะ Hello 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 boy เฮ้ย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 ใช่ถาม new player ตอบกัน ไอ้นายจอยมาละนายจอยมาละ เออมันบอกจะอ่อนให้ครับ Take easy หน้ามึงอะเอาสกุลยับเลยไอเวน นี่ นี่ โอ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งไม่ล้อมล้มด้วยเชี่ยซุปเปอร์เซ็ก เฮียเขาเนี่ย เจองอกุลเขาอะไรไง งอกุลแล้วแม่ งอกุลแล้วแม่ ultimate มี ท่ากูเป็นไง smash อุ้ยเหี้ยแลกกันด้วย กดเบียว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ยซุปเปอร์ไซย่า2โอ้โห เพื่อนครับไอ้ไหนครับไหนเมื่อ กี้ไหนมันดีดกีตาร์อยู่ไปต่อยมันเดี๋ยวรอดเผลอได้รอดเผลอน้องเดดิสของผมเองครับไหนเดี๋ยวทำทีเผลอไว้ครับแบบเดินผ่านเดินผ่าน หรือผ่าน สวนไปสวน หนีหนีหนี เอาไปต่อยวัวแล้ว ไอ้ไหนรอเล่นพี่รอเล่นโอ้ยหยอกเล่นนิดเดียวเองแม่งจะเอากูให้ได้เลย หนีเว้ยหนีหนีเอาเชี่ยโอ้ ชิบหายแล้วเผลอไปโดนกับใครอีกเนี่ย แม่งเอ้ยโอ้ยเหี้ยนี่ต่อยโคตรเร็วอ่ะ ยอมแพ้ได้เหรอวะ แม่งต่อยยังโหดเลยเวนเชิงมันหนาเหรอฮะโอ้โหดูเลือดเราดิจะไปสู้มันได้ไง กูไม่อยากตื่นขึ้นมาแล้วนะยอมแพ้ KO เราลองสุ่มลองสุ่มแบบใช้ตังค์แบบ2,000ต่างกันไหม เนี่ยครบ100อุ้ยชาร์จทำอะไรได้อะปล่อยพลังหมัดดูด stamina ไม่ใช่ดูดดิเขาเรียกว่าเผาผลาญ stamina ของฝั่งตรงข้าม นี่น่าสนใจลองดูลองดู เอ้ยใจเย็นไปเจอกันที่สนามเลยปะ ร่างกายเหมือนต้องการปะทะน้อง มาดิ บุกขอยหน้าเลย ขออีกสักที เมา เมาหมัดเหรอ ออกไปเลย เมาหมัด โอ้จบแล้วเฮ้ยเอ๊ะอันนี้แม่งมันว่ะแม่งเร็วจัดอะคลิกขวาเออไม่มีใครเล่นด้วยเลยเว้ย มาเล่นด้วยหน่อยดิอุ้ยเชี่ย สวยละ เจอ Ultra Instinct ไง จะไปสู้ไหวได้ยังไงวะมัน Ultra Instinct เลยด้วย อ้าว อ้าวเฮ้ย เฮ้ยยอมเลยเหรอถึงก็ยอมเลยเหรอ ถึงก็ยอมเลยเหรอถึงก็ยอมเลยเหรอถึงก็ยอมเลยเหรอ เฮ้ ไม่สนก็ไม่สนไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นกูก็ซัดไม่เล่นก็ซัดไม่เล่นก็ซัดอย่างเดียวดิ เฮ้ยอย่าบอกนะมาต่อให้เราอะ เฮียแล้วไง เฮียแล้วไง เจอของจริงก็ให้แล้วดิ ว่า Ultra Instinct ไง เอาละมันต่อให้จริงด้วย เอาไม่ตีไม่ตีอ่ะไม่ตีก็ ซัดจนตายนะไม่ตีก็ซัดจนไม่ตีก็ซัดจนตายเอ้ย มาเด้ แม่งโคตรเดือดเลยวะ ต่อให้เราไม่สนไงเราไม่สนเนี่ยก็ใส่ยับอ่ะไม่สนอ่ะ ไปนอนอ่ะ ไม่สนครับต่อให้ชนะถือว่าชนะ เชี่ยดุดีว่ะเพื่อน เดี๋ยวผมขอไปฝึกซ้อมก่อนวะ เดือดเดือดจัดเลยเกมเนี้ยเดี๋ยวไว้วันหลังผมมาเล่นให้ดูใหม่เดี๋ยววันนี้พอก่อนวันนี้พอก่อน